สองหนึ่งโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคูณสี่ร้อยเจ็ดหมื่นห้าหกร้อยนะครับอันนี้คือสวัสดีครับเดี๋ยวนะเหรียญเ,เงินพอเข้าใจแต่สองย,ยืนไปทำงานโอเคครับไม่เหรียญเงินนะเข้าใจแต่ดอกไม้เมื่อกี้คือกไจเกียร์นนะไไม่เป็รครับไไม่เป็นนรรคอจััก้งหน้าจะบอกอีกรอบนึงนะโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวพาไปกดตังค์กันไป โจรมาเปมเปมพี่ขอขอเหล็กเรดิสองร้อยสี่สิบเปมเออแปดสองหนึ่งเปมพ่หลงเบอร์อะไรคะแปดสองหนึ่งนะเปมแปดสองหนึ่งเดี๋ยวรอให้ครบก่อนได้ครับเปิดตัวไว้ครับโดนโจรเรียกอะไรพี่หลงพี่หลงเลขอะไรให้ให้เขาเลยเกียร์เลขอะไรครับเลขอะไรครับเจ็ดสามสี่ท้าเจียโจรเจ็ดสามสี่วุ้ยโจรแห่งมาคนเดียวด้วยสัตว์สดจริงอืมเจียอ๋อไม่แล้วไปได้คืนเลยหรือวะ

คลิปต่อเลยครับ <Hello. S 1> พี่ต้องมีเล่งด้วยไหมคะหมดแล้วหนูเล่งเอ่อพี่ต้องใช้ครับเฮียควเปเอาเลยเฮียพี่พี่ต้องใช้อดินหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับเ,<ห>เดี๋ยวค่อยเอาเี่โจเดี๋ยวกูยิงให้โจนะเฮียคุณผู้หญิงโคตรสวยกูบ,บอกแค่นี้แหละขายค่าหนิกเมื่อกี้เฮียสวยจริงไอ้สามเพิ่งขายของเมื่อกต่อครับพี่ต้น พี่หลงพี่หลงมีเค้กสองอันไหมคบไอเป๊ปขอเหล็กกว่อนีเออไม่มีครับพี่เอาไปถือในตู้แบบสี่ห้าพันไหมเอามามามาแต่สองหนึ่งเค้กเหรอใช่ค่ะเค้กอันเล็กๆไอคูณซีหมดแล้วว่ะเพื่อนใช้เค้กด้วยครับอะไรเอามาตั้งแต่ไมื่อว้นคืออะไรมันเป็นเหมือนลูกเค้กเียจะโดนลิงคอนในรถไหนเป็นจานขาวๆครับมีได้กี่ตัววะไม่ใช่จานไปขาไม่จะโดนมีขาดซีก็สองตัวท้ายอ่ะครบแล้วเพื่อนเป็นแท่งๆเหรอแท่งสีอะไรอ่ะ ต้องขอมาได้แล้วเดี๋ยวปูบินมีใช่ไหมคิดว่าต้องมีแหละบินต้องมีแหละบินต้องมีแหละบินต้องมีแน่นอนเพราะว่าบินก็คาดบ้านอ่ะมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าบินสมว่ามันเก็บมันเก็บไว้กับตัวมันอ่ะถ้ากูจะใช้มันจะให้ไม้แบบหลายหลายท่อนมาเฮ้ยเฮียจนเฮ้ยจนเฮีนไม่ปวดอาจจะไหมเนี่นี่ใครรับเหล็กนะครับนี่ครับกระเป๋าแปดสองสองครับแปดสองสองใช่ครับเฮ้ยไม่ผู้แดงกูหายว่ะเพื่อนถ่ายถ่ายรูปลงได้ไหมครับผมไม่ผม ไม่รู <Tipp ett> ้วะเฮ้ยไม้พ <fit in word> ู <sm> ่แดงคาบาผมหายไปได้ไงวะสวัสดีครับเอ้ยไม้พู่แดงคาบากูหายไปไหนวะเพื่อนมันแตกสองสามวันพี่ได้เก็บเข้าไปไม่พี่ไม่อะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่อนมาครับใครเลขครับมากมากผมมากใครเล็กเนี่ยไม้พู่แดงหายไปบูปปิ้แดงก็หายไปโอ้โหอุ้มชิลเลยพวกเอกคนนี้เขาจะอุ้มอะเลหี้ยเออไปไปอย่ามายุ่งกับพวกกูก็ได้เอาเขี้ยโจวบในสัตว์น่ากลัวว่ะ Sound resumed. s Channel w i t เรี <c oughs> ยบร kind of <tro> ้อยตาพี่เฮ้ยมันมันมีมันมีของอาวุธหายด้วยเหรอวะกปอลว่ามันมีอาวุธหายได้ด้วยเหรอฮะอาวุธพี่หายกับไอ้บูปินแดงหายอ่ะแบบพี่ไม่ได้ออนเข้ามาแต่ว่าเนี่ยมันหายอ่ะหายไปเลยว่ะเออหายไปเลยแบบบูปินแดงไอ้ไอ้เนี่ยหายอ่ะไม่ผู้แดงหายบูปินไม่ผู้แดงหายแล้วก็ เอ่อไอเฮียแม่งต้องดูคลิปย้อนหลังไว้เฮียไม่ได้เปิดด้วยเนี่ยแล้วก็ไอที่หายครับไอไอที่งัดที่งัดรถอะไอที่เป็นแคดดี้อะหายคาบาคาบาแคดดี้หายหายเยอะหาเยอะอ๋อหรอมันมีอาวุธหายได้ด้วยหรอที่มันเพิ่มหมดเนี่ยไม่ถึงอาวุธหายเลยนะอาวุธกระบุบูบินแดงพี่หายเลยนะที่มันไม่น่าหายมันมีบั๊มันมีบั๊หายดิอ๋อไม่ไบั๊ ของพี่จะมีอะไรหายบ้างครับเอ่อที่แคนดี้ที่งันดักคาบาคาบาแคนดี้สีน้ำเงินครับแล้วก็บูปินแดงหายบูปินแดงใบ้ภูหายแล้วก็ใบ้ภูแดงหายจ้างมาผมนึกแต่เรื่องนะครับใช่ครับแล้วก็ไม่รู้อะไรออย่างื่นหายเพราะพี่ไม่ได้เช็คครับไม่รู้เช็คยังไงเพราะเอาเอาพี่เช็คแค่ในตัวก่อนนะครับอะไรนะครับเห็นแล้วเห็นแลรอผมเล่นตัวผมบอลเอาไงวะอันนี้เององเอามาสองแสนเจ็ดห้าหมื่นห้าพันฟอร์มมากเลยพี่ลิงไม่พักเลยะ ไม่เอาไอ้ของกูหายบุปผินเนี่ยไอ้ไม้ไม้พู่แดงกูหายพี่เอาไปทิ้งแถวไหนหรือเปล่าไปหายังอย่าบ้าปะมันหายเองไอ้ควายอ้าวด่าไหมอ่ะแค่เดินตามทางเออมาเพื่อนหล่นแล้วเหลือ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 เหล่าบาแคนดี้สีน้ำเงินนะครับแล้วก็บุปผินแดงหายหมอเหมือนไม่รับกินไงแค่หมากัดก็เพลียแล้วเสร็จยังไนเพื่อนเสร็จแล้วคุณแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ดม ไปวิจารณ์คนผีวขาวไม่กล้าออกไปเฮ้ยไม่กล้าออกไปหรอวครับได้เลยมานี่มาฮะนี่เอ้าอยากออกไม่ใช่หรอเวลาจะตีเอ่อโต้เอ่็นี่ไงนีไงเดี๋ยวพาไปนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพาไปนี่ไงโต้ไหนอะโต้ขวาค่ะของขึ้นนี่หรอเดี๋ยวทิ้งกันนะพี่เดี๋ยวทิ้งกันนะทิ้งกันกงมีสโนว์คอยเหลือสักสามสิบเอ็ดป่ะสามสิบเอ็ดเหรียญมีป่ะจะทำอะไรอะ ขอขอยืมหน่อยได้บ้างดีามา่เนม่ได้คือมึงยืมเอาไปทำอะไรกูกูจะขายแกผมเลยถามก่อนว่ามึงจะไปทำอะไรงั้นเดี๋ยวผมซื้อต่อมึงก็ได้เพื่อนกูซื้อต่อมึงไม่อันนี้คือจะใช้เองเหรอหรืออะไรเออกูใช้เองกูใช้เองยืมหน่อึงทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ยจะทำอะไรเป็นเออรออยู่ไหมรออยู่ในเมืองไหม่ะถ้าทำไมวะมึงมีแล้วไม่ใช่เหรอต้องเก็บเออเก็บไว้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวกูซื้อต่อมึงเรียบร้อยครับไม่หมายถึงว่าอันนี้มึงจะเอาให้ใครหรือเปล่าไอ้กูตัวหาที่กูถามมึงงเนนนี่่่ยสสาามมออะะไรรค ไม่ถ้ามึงจะใช้เองก็มึงก็เอาไปไม่ต้องมาซื้อถ้ามึงจะใช้เองอ่ะงานกูดีสุดๆไม่คือสัตว์ไอ้ไอ้ป้องพี่ขอขอเลือกคืนด้วยดิไอ้หมามันมีคนแปลเป็นหมามากัดพี่อ่ะไม่ได้คนแปลเป็นหมาพี่แต่สองหนึ่งไม่ใช่มันเป็นมาเป็นคนแปลเป็นหมาเลยเคี้ยวิ่งไล่กัดกูคนเดียวเลยมันเล่นของใส่พี่ไงเออมันกัดกูจะสลบแล้วดิทีเดียวทีเดียวสลบเลยแต่ตุ๊กสลบเลยแต่สองหนึ่งครับขอบคุณครับไอ้ลอยแน่นอนพี่มีคนเดียว เออใช่สมูกต้องไอ้ลอยแน่นอนครับกูไม่เอาลวครับสพอดีพี่เออแบงค์ครับพี่สวัดีครับขอนายกที่นี่นะเด็ขอขอนายกที่น่าจะไปแล้วมั้งคะกระเป๋าเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดอะไรนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับนี่ครับสิเอ็ดเหรียญครับขอบคุณครับไอคุณเอาเท่าไหร่สามสิบเอ็ดใช่ไหมตไปตอแล้วมเก็บมึงเก็บไปเลยมึงเก็บไปเลยไม่เป็นไรอเคโอเโอเคเคโอเคโเคโอเคโอเคโอเคเคโอเคโอเคโเคเเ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 คเอเ คุณสกูสกูนี่คือเจ้าเจ้าก่อนใช่ไหมเจ้าก่อนเหรอเอาโชว์ไหมเอาเอาชัว์ไหมก็เปันขาซีสองเลยนะเอาชัว์ไหมเอาแล้วมึงไปรอตีกับบิลลี่แล้วค่อยเอามาทีเดียวดีกว่าเออเออเอเดี๋ยวกูณตามบิลลี่ก่อนแล้วเดี๋ยววางมาให้ทีเดียวเลยคุณแค่ส่งกล่องส้มเท่าไหร่อันนี้ให้เกียรติทำเหล็กให้ใช่ครับ ใช่ครับไปทำมาเลยเขาทำบ้าเขารับทำบ้าแก๊งอ่ะกีฟินเหมือนว่าแก๊งตอนนี้กำลังขึ้นต่อกับตกปลาเนี้เดี๋ยวลองถาให้ก็ได้ต้องถาให้หน่อยครับถ้ารับทำเอามาขายเลยที่อยากได้งานนี้ว่ะงานต้นเหรองานอมนบริการเรองานบริการิกมันชอบไงบอลเล่รถอย่างเงี้ยเมื่กี้แค่รวยอ่ะเราได้ห้าพันเลยเว้ยใช่อรใช่เหรอ ไปกูไม่ได้มาเบอก์ยะตู้จากหน้าตูมาา้มาแก้ไปคือมึงอุ้มหญิงไงชี้เองมึงลองอุ้มแค่อุ้มไปสง่งดูได้ห้าพันเลยเหรอเออก็กูบอกว่าเอาไอว้บอกว่า,ามันม,มีตัวสามหมื่นบอกว่าอเอาไว้พี่ห้าพ <c oughs> ันกูอุ้มไปส่งบอกว่าโอเคพี่เขี่ยงงานดีว่ะผมว่าบอลเล่รถเดียวบอลเล่แถวนี้เลยเมื่อกี้นี่ที่ขายเหล็กไปอ่ะเขี้ยงโค้งหน้าสงสารเขี้ยโดนป้นไปสามหมื่นกว่าแต่กลับที่มึงไอ้สัตว์เอ้าไม่พูดล่ะว่าอยู่ที่มึงกูสาแทงตาย รูดอย่างไวเลยกระโจดน่อ้เนี่เราเพอขายก่อนผมมีคนซื้อเลยไม่ให้กูเลยเหรอแบบให้กูหน่อยไหมแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะตัดปลิดแก๊งดูไอ้มึงเอาไปไปละแต่ว่ามึงเอาเงินเอาเงินไปรับเด็กด้วยเอะไหมละไม่รับแล้วนี่หาดิวอันนี้แค่ไหนดิพี่เฉินก๋าดิวแก๊งอ่ะทำเด็กอ่ะ หาอะไรนะหาดีวกว่าแก๊งอะนหรอได้อยู่ยากหรอกวะเฮ้ยเขาไม่ลุน้นีครับแปด,ดทั้งสองพี่เจมวันนี้ยอยเอาวาเนี่ย,ย,ยเขาด่ายับแล้วนะเดี๋ยวเขาด่าเสียงคนเลยนะนตอนนี้เมื่ยอไรจะหวดวะเขาไม่ลุน้น อะเขาบอกเขาเจ้าคาเ์บีลอนให้อยู่ไม่ได้เลยอ่ะเขาบอกเป๋าเป๋าเปมไม่มีกูอีเงี้ยสองสองเอ๊ะผมบอกมันสามคนน่ะเออเีกแล้วอยู่มานานแล้วราคาสองเงินตีตู้ได้แล้วเอ๊ว่ามีมึงไม่มีกูเออบอกวันที่แบบช่วยเอากูออกเถอะเอ้ยอยากแกงแตกเงี้ยอยากแกงแตกเงี้ยเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เลยเอาว่ะเอาว่ะเอาไว้เยมเงี้ว่ะอะไรกี้ถ้าเกิดสมมติว่าคาเ์บีลอนตีกัากีนางแตกอันยังไงอย่างนี้คือยังไงอ่ะต้องมีอะไรฝากปะเอาแดงปะเอาชุดแดงปะ ถามกันเอาชุดดแงเอป็นชุดแดงว่าเป็นชุดแดงว่าขอรู้ว่าอยากรู้ชุดแดงนะไม่ฟังนะถ้าสีแดงแตกกูยังพูดคําเดิมว่าสีกาฬินยังทิ้งคําเดิมเลยถ้าแตกถ้าแตกอีกแกงอะไรยังคำเองกูว่ามึงมึงเทาแล้วดีแล้วเว้ยเจมมึงเชื่อกูเหอะโอ้ยอย่ายุ่งเขาอาจจะโดนเขาอาจจะโดนตีนเยอะหน่อยแต่ก็ไม่แตกอยู่เอ้ยเฮ้แต่แต่ถ้าเดินถ้าแดงแตกรอบนี้กูว่าสีแดงน่าเป็นไอดีแล้วแหละแม่เป็นสีเออสีอัปมงคลน่ะไม่เคยอยู่ได้สีแดง สีแดงไม่เคยรอดเออจริงสีแดงหลายแก้งจริงที่ดูเหมือนแข็งแขแข็งแหละแตกทุกสีแตกทุกลายสีสีแดงอ่ะเจ้าเจมโชคดีเจมตอนแรกก็คิดว่ายาจกจะรอดนะพี่นะเนี่ยคิดว่ายาจกจะรอดมันตอนแรกยาจกมาฟอร์มดีเลยพี่พี่เอาไงเอาไงบ๊ะบหน่อยไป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 จอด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 ควายแล้ก็ไม่ลงเออแล้วตั้งนานไม่ลงมันลงตอนกูถอย ไปแล้วครับอันนี้เดี๋ยวผมฝากไปบอกกังกินังให้นะครับที่เจมฝากบอกมาว่าสีพวกกูอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่แตกแต่เดี๋ยวจะเอาให้สีแดงให้แตกโอเคไหมอันนี้ข่าวฝากอันนี้ไหมหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรหรืว่าโมดิฟายอะไรไม่เลยอยากอยากแตกแล้วอยากแตกใช่ผมเป็นเจ้าเองอ่ะคือครับผมยังไงเอ่ยฝากบอกนี้ดิว่าได้เลยครับเจมดูยาวๆเดี๋ยวก็รู้ว่ามึงหรือกูที่แตกแค่นั้นแหละเฮ้ยอย่าแต่แต่แต่อันนี้มีเมสเซจอันนี้อันนี้เมสเซจจากกังกินังนะครับ เขาแค่บอกว่าเขาจะเอาคาไม่รอดให้แตกนะครับอันนี้อันนี้ก่อนนั่นั้นนะก่อนก่อนที่ผมคุยกับเจมส์ใช่ใช่ใช่ช่วยเล่นสุดช่วยเล่นสุดตอนแรกก็พูดแบบนี้ไอ้เฮ้ยขนลุกเว้ยขนลุกเว้ยเพลิงเพลิงวายวายนแค่แล้วแหละต่อแก๊งแล้วพูดอีก พี่แต่รับที่ที่มอกินเขาพูดไม่จริงนะที่วายวายเขาแค้นจิงก็คือเอาง่ายเขาไม่ได้เอาไม่ได้เคยหมววายวายไงแล้วเอลโรเบิร์ตมันย้ายมาอยู่ไงหัวหน้าแงงอ่ะแล้วแบบเอามาหลายคนมาอยู่กับกินันอ่ะมันเลยเต็มสล็อตอ๋อเออว่ะเคิวนี้ไปฮัโหลครับพี่เนยังรับเหรียญที่เทียอยไรรับรับเหรียญอะไรนะครับซิลเวอร์ค่ะเหรียญซิลเวอร์รับครับรับครับมีกี่เหรียญเลยเออเออเอ๊ะกักับกับอะไรฮะเป่ยหรือบเมื่อกี้ หนึ่งล้อไอหลงมีโอกาเปลี่ยนนะครับพี่เส่มันหมดเลยอยู่ลยเบลเก่าพี่ไม่แล้วไม่ได้ครับพี่ย่าาบมังมามวงฝุ่นกูตีเอนช่ที่พจดไ่เหลืองมั้งคุณไม่มีใครงานร้านหรอเออกูงฆ่าคนเดียวเนี่ยเลยมีงัดกูงัดแค่นุ๊กสองคนเอง เออแล้วมันไม่ไม่มีข่าสกูมาส่งกูเลยไป็นแตคุณคนเดียวเลยไอ้ไอ้คุณเดี๋ยวกูช่วยไม่เพราะว่าเพว่าโกคี้ส่งให้ใครเป็นคนเก็บใครเป็นคนเก็บกุญแจอ่ะออ๋เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยเข้ามาเลยผมอยู่ในไม่ได้มาไม่ได้มาคุณเนครับมาเร็วไหนเอ่อกระเป๋าแปดสองหนึ่งครับมีข้าวขายไหมน้ำแปดสองหนึ่งครับไม่มีเลยครับอยู่ตา้แล้วใช่ สองหนึ่งโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคูณสี่ร้อยเจ็ดหมื่นห้าหกร้อยนะครับอันนี้คือยัสดีครับเดี๋ยวนะเหรียญเงินพอเข้าใจแต่สองยิมยิมไปทำงานโอเคครับไม่เหรียญเงินนะเข้าใจแต่ดอกไม้เมื่อกี้คือครรับกกเีย์จะการครั้งหน้าจะบอกอีกรอบนึงนะโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวพาไปกดตังค์กันไปอย่ายิ้มรถนะล็อกอยู่ป่าวะพ่อครับ ไม่ลงไม่ลง,ปลงเปรีย้ยวลอะไรครับเปไ็นไหมนะครับเอาไว้เจอกันรอบนั้นอยางจะบอกเหรอแต่ต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยไม่ใช่ อะไรนะครับใช่ใช่โอเคได้ครับได้ัน้ำเงินห้าหมื่นเอาป่ะเนี่ยวิ่งไปจิ้มกระเป๋าอะไรครับเอาเงิเอาเงินค่าเกาะเได้ไหมล่ะสองสองนะฮะนจ่เอาเงินค่าเกาะห้าหมื่นเออห้าหมื่นได้ปะไม่ได้ได้บังวิ่งจิ้มเลยเชื่อผมดิจิ้มเลยอย่าไปจิ้มเลยจิ้มไปมันก็ไม่ได้ควายเพราะแต่เราเออชื่ออะไรนะครับผมขอโทษทีพอดีมันมีเบอร์แปลกแล้วผมไม่ได้เมม ชื่อจิบเจี๊ยบค่ะอ๋อจิบเจี๊ยบโอเคเ๋ยผมเมมก่อนคุณนะคะไปก่อนนะครับได้ครับเจี๊ยบเฮ้ Wake ั p เมบีป๊อกทำไมวะหรบไว้เมบีอะไรพี่ปอกผมมีอะไรเปล่า จ้าอ๋อปลาปลามี่นะจ๊ะพอดีจะบอกว่ามันมันมีไออาวุธหายอ่ะอาวุธหายคือพวกของพี่มันเป็นไม้พูแดงหายแล้วก็ไอแคนดี้คาวบาหายแล้วก็ปูปิ้งแดงแปลกอะพี่อืมพี่ไม่แน่ใจว่ะพี่ไม่ได้เข้าเมืองมาว่ะพี่ไม่พี่ไม่ชัวร์แต่ก่อนที่มันไม่หายไงตอนก่อนพี่จะออกประเทศอ่ะมันไม่หายแต่ว่าพอพี่เข้ามามันหายพี่ออกล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะครับเอ่อวันก่อนเราไปมิตติ้งอะพี่ห้าหมื่นพี่ห้าหมื่นได้ชิวๆบังกเราอยมิตติ้งเลย หน้าตอนมันแตกที่ที่ได้เก็บเขาไม่นี่เว้ยเขาไม่จัดหาเว้ยเออไม่เชื่อองเลยปรตีนที่ไม่ได้เก็บมันะตู้นแล้นั่นน่ะสีหายได้ไงวะไม่รู้จบมีตังใช่แล้วไวันนี้รอดได้ครับผมครับฝากด้วยไม่พี่เบื่อว่าคนอื่นมันมันหายแล้วมันมันไปนี่ไงครับแกงยังไงวะถูกป่ะล่ะเออเออโอ้ยเฮียใไซทูอ้บางเดี๋ยวข้าเกาะมาเคียงก่อนนะของวิกมีที่แล้วบอกเห็นปะคุ้าอ่อถุงเลียไว้สัตว I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.